สวัสดีครับ AP Living วันนี้นะครับผมพาทุกคนครับมาทำความรู้จักกับแบรนด์บ้านกลางเมืองครับซึ่งเป็นทาวน์โฮมและบ้านสไตล์ใหม่ล่าสุดจากทาง เอ พี ครับ ทาวน์โฮมและบ้านสไตล์ใหม่นี้นะครับออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการทั้งในวันนี้และในอนาคตครับเพราะมีพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านที่หลากหลายรูปแบบ สามารถตอบโจทย์ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้ ใส่ใจในทุกรายละเอียดเพื่อความสะดวกสบายภายใต้คอนเซปต์ Create your blueprint ทาวน์โฮมที่คุณออกแบบเองได้ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็นส่วนตัวครับ และให้คุณสามารถใช้พื้นที่ในบ้านได้อย่างเต็มที่ในแบบฉบับของคุณเองครับ มีพื้นที่ห้องนอนขนาดใหญ่ทุกห้อง และทุกครั้งที่คุณได้พักผ่อนจะรู้สึกได้ถึงธรรมชาติครับ เพราะมีพื้นที่สีเขียวถูกแทรกอยู่ภายในตัวบ้าน สำหรับแบบบ้านตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่คือแบบบ้าน Onyx ครับ ซึ่งเป็นแบบบ้านสไตล์ใหม่ล่าสุดในคอนเซปต์ The Panoramic Series ครับ ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อย ตารางเมตร และมีดีไซน์หน้าบ้านกว้างถึง แปด เมตรครับทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่หน้าบ้านสำหรับทำกิจกรรมของครอบครัวได้ และที่สำคัญคือสามารถจอดรถได้มากถึง สาม คันเลยครับ เมื่อเข้ามาภายในบริเวณชั้นหนึ่งครับจะพบกับ Living Room ครับ ห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อธรรมชาติ ให้คุณสัมผัสความเป็นส่วนตัวในพื้นที่ที่มากพอที่คุณสามารถสร้างความทรงจำดีๆกับครอบครัวคุณได้ครับ และยังมีห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นล่างนะครับ ภายในเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้ตามที่คุณต้องการ ส่วนพื้นที่ครัวขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงครับ คุณจะตกแต่งเป็นแพนที่ตรงกลางตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้ครับ และที่สำคัญเลยคือเชื่อมต่อกับพื้นที่ทางหลังบ้านนะครับที่คุณจะทำเป็นครัวไทยก็ได้ครับ เมื่อขึ้นมาบริเวณชั้น สอง ตรงนี้นะครับจะพบกับ living space แบบส่วนตัวครับที่เชื่อมต่อกับ terrace ขนาดใหญ่ครับที่คุณสามารถดัดแปลงเป็นมุมอ่านหนังสือ หรือทำกิจกรรม outdoor ได้ในวันที่อากาศสบายๆอีกด้วยครับ ชั้นบนนะครับมีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่เป็นอีก สาม ห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมมีหน้าต่างตัดแสงสีเขียวทำให้สามารถรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันและไม่ร้อนอีกด้วยครับ ภายในห้องเนี่ยนอกจากจะทำเป็นห้องนอนแล้ว ยังสามารถทำเป็นมุมทำงาน หรือมุมพักผ่อนอื่นๆ ก็ได้เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับแบรนด์บ้านกลางเมืองเนี่ยยังมีบ้านอีกหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลยครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน สอง ชั้น หรือบ้าน สาม ชั้นนะครับที่เป็นบ้านสไตล์ใหม่ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือคนที่มีแผนสร้างครอบครัวในอนาคตครับ สำหรับส่วนกลางของโครงการบ้านกลางเมืองนะครับที่นี่คิดมาให้แล้วครับเพื่อรองรับความแตกต่างของชีวิตคนเมืองครับให้คุณสามารถแบ่งสัดส่วนการทำกิจกรรมได้หลากหลาย และยังได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอีกด้วยครับบริเวณคลับเฮาส์ของที่โครงการนะครับมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมฟิตเนสและอุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างครบครันครับพร้อมรับวิวสวนไปในตัว สามารถมาใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพื้นที่รองรับการใช้งานทุกช่วงวัยตามหลัก Universal Design และสนามเด็กเล่นที่ช่วยเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กๆอีกด้วยครับ ให้คุณรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อมาเป็นลูกบ้านที่โครงการบ้านกลางเมืองกับแอป Smart World ครับ แอปบริหารจัดการเรื่องบ้านอย่างครบวงจร ที่คุณสามารถพูดคุยกับนิติได้โดยตรง เช็คข่าวสาร เช็คพัสดุ จ่ายบิล หรือรับดีลดีๆสิทธิพิเศษของโครงการก็ได้ครับ รวมไปถึงพูดคุยการซื้อขายของในหมู่บ้านระหว่างลูกบ้านก็ได้เช่นกันครับ หากท่านใดสนใจทาวน์โฮมและบ้านสไตล์ใหม่ล่าสุดจากโครงการบ้านกลางเมืองนะครับ เรามีให้เลือกหลากหลาย location ในแบบที่คุณต้องการ เพราะ location ของโครงการบ้านกลางเมืองนั้นอยู่ใกล้เมือง เดินทางสะดวกเข้าออกง่ายครับ อยู่ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้า พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการมากมาย หากท่านใดสนใจเข้าดูโครงการสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอพีไทย ดอท คอม ครับ